ถ้าถ้าถ้าพี่โน่สองโลอยากจัดน่ะ
สวัสดีจ้าพี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel พี่น้องค่ะ
พี่โน่ก็จะได้ สองอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดมาอันเดียว
มาพบพ้อกันอีกแล้วในช่วงเย็นๆเนาะค่ะเนาะ หลานกำลังจัดอั่นไฟจัดแสงสีค่ะ
จับสองคนจับคนละห้าร้อย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ อ่า ปีนี้พี่นี่ปล่อยให้หลานจัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พี่นี่ก็ให้เงินเขาไปซื้อกับข้าวกับน้ำค่ะ จ้ะ ทุกปีพี่นี่ก็เฮ็ดนั่นล่ะจ้ะ พี่นี่จัดทุกปีเลย แล้วก็ปีนี้คิด อั่น ว่าเจ้าของบ่มีแรงสิเฮ็ดเนาะ พี่นี่ก็เลยปล่อยให้หลานเฮ็ด อ่า กับข้าวก็มีเยอะแยะค่ะ แล้วก็มีย่าง อั่น ย่างโค เอ่อ ซี่โครงหมูในหม้ออบโอ่งเดะพี่น้อง ใน ในอบโอ่ง อ่า เพิ่นเป็นมืออาชีพค่ะ เฮ็ด เฮ็ด อั่น ประดิษฐ์อบโอ่งขายเนาะค่ะเนาะ อั่น เลาเฮ็ดมาแล้วประมาณสิบกว่าอันละจ้ะอันนี้ แล้วเพิ่นเลยเซาเฮ็ดเนาะ อั่น เพราะว่าเพิ่นนั่นอายุหลายแล้ว แล้วบัดนี้เพิ่นก็ปล่อยให้ลูกเฮ็ดเป็นธุรกิจ อ่า หลานก็เฮ็ด อั่น กำลังจัด อั่น ไฟอยู่บ่ทันแล้วอยู่จ้ะพี่น้องคะ แล้วก็พี่นี่ก็ อั่น มารอท่ากินซื่อซื่อ <laughs> มีแต่หลานทั้งนั้นเลยล่ะจ้ะนั่นน่ะ แต่ว่าผู้เสื้อสีฟ้าเป็นพี่สาวค่ะ
ทีโน่อย่าขึ้นไปข้างบนลูก เวลาเขาใช้กินกับข้าวน่ะ เอา
เฮ็ดแล้วล่ะบ่น้ำจิ้ม
อันนี้สีขาว อันนี้สีขาวอะไรเนี่ย
เขาว่าบ่เผ็ดเขาเฮ็ดยำอยู่เขาเฮ็ดยำแล้วเขาก็
นี่มันติด
มีน้ำจิ้มของยายอึ้มบันปลามีสองตัวหนึง
ไปเอา บักลาไปของยาอึม
อะไร
มีอีกบ่อ่ะแอม
มีสีฟ้า
เออไป โอ้ยพูดละข่อยก็ได้ ของน้ำขวัญข่อยนี่ต้องพิเศษสุดๆข่อยประท่านฮอ เป็นข้อง อยู่ในบ้านเหรอ อยู่ในครัว อาซื้อมาใหม่บ่ทันได้แกะ เอามา
สิเฮ็ดอีหยังก่อนนี่
ฮะ
เฮ็ดอีหยัง
มันเจ็บท้อง เจ็ดอัน มีกุ้งสองโล
อบซี่โครงอบปลาปลานิลสองตัว
มีสิบ อบ ปลานิ่งสองตัวอบปลาแล้วก็
เอาทานของเจ้าของน้องมึงเลยที่ใช้มาในถุงน่ะ
ใกล้สิได้กินไปก่อนเดี๋ยวนี้ มันสิได้กินบ่ มันสิบ่ได้กินปีหน้าพุ่นติ อืมมันสิได้กินปีหน้า L'année prochaine นะ parce que le charbon il est pas tellement bien.
Mhm.
Hein? On va manger l'année prochaine.
<laughs> Ouais, ça tombe bien.
อืมว่าเป็นหยังดอก ตอนนี้เวลากี่โมง Quelle heure maintenant à peu près?
Ouais, vers les cinq heures par là, cinq heures trente.
ห้าโมงแลงประมาณนี้ล่ะกำลังซุ่มลาวเด้พี่น้องค่ะ เห็นบ่ได้เป็นพี่น้องกันเฮาก็เป็นพี่น้องกันมาแต่ใดล่ะ
จ้ะน่าจะเป็นโนนทรายแม่นอยู่ดอก
อ่ะแม่นบ่
แม่น
เป็นอิหยังกันโน่นไส้
หนูบ่รู้กันจ้ะเพิ่นมาแต่ไสยโสบ่
บ่ว่าพวกโตนแหมเป็นเป็นจั่งใดกับ กับพ่อใหญ่ผอง
ของ
กับพวกกันแม่นี่แหม
มีของหนูบ่รู้หนูบ่ได้หนูบ่ค่อยรู้ดอกต้องถามซุมยายก่อนว่าเพิ่นเป็นผู้ใด
โตเป็นลูกผู้ใดสั่น
เป็นอั่นหลานยายเที่ยงแหมจ้ะ
ยายเทียงยายนางบ่ตรงกันบ่
นี่ล่ะตรงข้ามเรือนยายดอน
<laughs> ยันยายดอนเลยเนาะ
ข้างเรือนยายเปลี่ยนน่ะ
อ๋อ
จ้ะ
สิได้เป็นมือโปรบ่น้อกุกนี่เนาะ
Bon, après, s'ils mettent le, s'ils mettent le ventilateur euh, sur le, sur le feu, euh, ça refroidit, hein. Pourquoi il, il fait ça?
Non, parce que il veut, il veut le feu, euh, ça vient rouge.
Hmm. Comme ça, l'air, il passe dessous, puis ça, ça chauffe plus.
Comprends? Mhm, mhm, mhm. Ça, ça fait le, le feu euh, pas trop noir.
Hmm, d'accord. Hmm, ok. D'accord. Ouais, je vois. Je-
บรรยากาศ บัดที่นี่ ข้างนี่เป็นบ้านของของพี่นี่เด้ ค่ะตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่เก็บรถเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ นั่นล่ะบ้านของพี่นี่อยู่ตรงนั้นค่ะ น้องขา นั่นบ้านของพี่นี่เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ถ่ายทำมันวิดีโอให้มันจบเนาะค่ะเนาะ สีขาว เห็นบ่ อันนี้ในครัวของบ้านหลานสาวค่ะ บ้านพี่นี้ไม่เห็นแล้ว อันนี้ทางเดินไปบ้านพี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังจับของขวัญ
บอกกับไผ
เป่าคนเดียวจ้า <laughs> เป่าเป่าก็ เอฟ ซีจ้ะ
บ่บ่แม่นบ่แม่นเอาไหมจับได้ของเจ้าของ
จับโอ้มือมาเนี่ยจับได้ของตัวเอง จับได้ของมาเอาจับมาจับมา
เฮ้ย อันนี้มันจีลมได้หน่อย
อาจีบเอาหนึ่ง
Chouchou, il y a le quelque chose pour faire le film.
เอาเดียวพอพอ
มาอันเดียวมา โอเคมาอาจะอ่าน
Lumière.
แต่แดนแต่แดน ว้ายของอาน้องมาสั่นเด้
เย้ ของอาน้อง เย
ได้
้
น้องเย้
นั่นนั่นนั่นไปขอของของ
มารับรับเลยพี่เฟิร์นรับเลย
อาน้องรับก่อน
โอ้ยนะ
รับของขวัญก่อน
โอ้ยนะ
มารับของขวัญก่อนรับของขวัญก่อน
ของอาน้องก่อนนี่นี่ของหนูได้อันนี้
ขอบคุณครับสิทับร้านไม่สิทับร้าน
อ่ะขอบคุณครับก่อน ครับ
โอ้ไป
อ่ะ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 
มันไม่มีคนเล่นรถไฟแหม
เอาไม่เอา
ไม่มีคนเล่นรถไฟสวย
มาอ่ะน้องจับอันนี้น่ะ
เออไปไปแกะไปแกะมีอะไรไป
เลย
มีมีที่เสียบปลั๊กไหม
แกะ
นี่เด็
แกะก่อนมีอะไร
แต่ของฟีโน่
ว้า
น้องฟีโน่
ใครได้ ใครได้
อ่ะน้องได้อ่ะน้องได้
อ่ะน้องได้
โอ้ย
ได้เยอะกว่า
แล้วโกโก้ล่ะ
ยอดสุดยอดเลย
ตายแล้วพอดี มามา
อยากได้รถ
อ่ะน้องได้แล้วอ่ะอ่ะอ่ะใครจะจับ
อันจับกับไอ้เนี่ย
เอาเพลงไว้ก่อน เอาเพลงไว้ก่อน
จับแบบว่าบอบอบอแมน
จับอันเดียวเออเอาไหนเอาไหนเอานี่ใช่ไหม
อันเดียว
เฟิร์สจับแล้วไงลูก
พี่เฟิร์สพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วให้อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
เอาไปเฟิร์ส
เดี๋ยวให้น้องจับก่อน
แทเดน แม่แดงโอ้โห
เอ้ยออกไปแล้ว
ไหน
แม่แดงมารับมอบ
มารับมอบแม่แดงจับโต๊ะจ้า
เดี๋ยวไปแกะไปแกะไปแกะของขวัญ
น่าได้ของของขวัญเร็วเร็วไปไป
ไปแกะ
มอบนี่
จ้า
ใครได้
นี่ให้นี่จ้า
พี่เฟิร์สกับปาโล
เย้ เอาไปรับมอบกับพี่เลย
กำลังจับฉลากของขวัญกันอยู่ค่ะ
แม่แดงได้ของใคร ว้าวได้ของย่าเอื้อง อะไรนะมาส่งมอบมารับมอบ
ชูๆจุวาเอ่อจุวาแฟปูมัว
เอาแม่ไปส่งมอบ
ยิ้มไปเลย
แม่บอกว่ามันหนักอินเป็นโลดว่าสั่น อันเนี้ยต้องต้องเติมคุณภาพไปด้วยจ้าเพราะว่ามันเป็น signature ของครัวไทย เออถ้าเกิดว่าครัวไทยเนี่ย เอาไปตั้งโชว์ก็ได้
ข้าวสารหนึ่งกิโลกรัม
ต้องเปิดดู เปิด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 ดูเลยค่ะ เปิดดูเลยค่ะ เปิดเด้อเปิดเด้อเปิดเปิดเปิด
อะไรวะ
พี่เฟิร์สพี่เฟิ
อยากดูแล้วอะไรอ่ะ
ร์สเฟิร์สมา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  พี่เฟิร์สมารับมอบ
ของ
อะไร
ยังอ่ะ
พี่เฟิร์สมามอบของขวัญ
อะไร
คืออะไรหนอ แกะเด้อแกะเด้อแต่ละคนแกะเด้ออยากเห็น
นี่ยังล่ะ
ชูๆจุเวียแฟ
ข้าวสารหนึ่งกิโล พร้อม ขอบคุณค่ะ
บัดนี้ให้ให้โกให้โก ให้โกโก้เป็นคนจับ ให้โกโก้เป็นคนจับ ว่าแซ็กเซ่ชูๆว่าแซ็กเซ่
จับกันนี่นะ
เขาอยากได้มันเอาไว้บด
ฟัง
เมียนมาอยากได้กับ
จูว่าแซ็กเซ่
ยังอ่ะเมียนมาอยากได้กับจริงน้ำมัน
มาจับจับสลาก ได้ยังเหลือ
เหลือสองอัน
ได้ของเมียซะละเนาะบาทที่นี่
โอเค ป้าเอื้องเอา ป้าเอื้องสองอัน
อันต้องเป็นของป้าอึมด้วย
เอ้า ผู้ใดได้ของป้าเอื้องไป
ป้าอึมนะ
ของป้าเอื้อง อันนั้นเป็นของป้าเอื้อม
สลับกัน
สลับกัน อันนี้ของป้าเอื้อม
ผู้ใดได้ของป้าอึม
อันนี้สลับกัน
ผู้หายผู้ใดเอาเอาเอาขึ้นเมื่อคือเขา
ปิดปิดปิดอันนี้รับมอบ อันนี้พ่อใหญ่โกโก้รับส่ง
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
แอนแอนป้าเอืองป้าเอืองมาไหมป้าเอืองให้นี้ให้พ่อใหญ่โกโก้
เห็นว่าอันมาแล้วนะอึมจะได้
มันมอทำ
โอเค
เป็นว่าที่เรารู้ว่ามันเป็นชา
อาดา
ชาเชื่อ
ป้าบิว อันนี้ป้าบิว
สรุปว่างไหนสรุปว่า
ได้ได้อันนี้ของป้าบิว
จ้าพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ Bonne année เป็นภาษาฝรั่งเศส สวัสดีปีใหม่ แปลว่า Bonne année สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ